เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมห้องผม ผมมีช่องดีๆมาแนะนำด้วยล่ะ ช่องนี้นะครับผม SHD Channel นะ เขามีผู้ติดตามแค่ 9 คนเอง อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ แล้วกดกระดิ่ง แล้วปรับเปลี่ยนเป็นทั้งหมดนะ ช่องนี้นะ เวลาเขาอัพคลิปใหม่ๆนะ คุณจะได้ไม่พลาดช่องนี้เลยนะ กดเลยกดเลยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยไปรับชมคลิปผมกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ Minecraft PE นะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกและสอนลง Add-on หรือ Data Pack นั่นแหละ มันจะเหมือนคอมเลยนะครับผม แล้วก็ Resource Pack ไม่มีปุ่มนะครับผม เนี่ย Resource Pack ไม่มีปุ่มนะ มันเป็น Resource Pack ไม่มีปุ่มนะ นี่ รอแป๊บหนึ่ง ผมจะเข้าไปให้ดูว่าเหมือนคอมขนาดไหนนี่ อันนี้เป็นในมือถือนะ ใน PE อ่ะนะครับ PE อ่ะ ผมจะ โอ้โห แค่อันนี้ก็เหมือนแล้วทุกคน เพราะว่ามีช่องหนึ่งเขาให้ผมมานะ ช่อง SHD Channel โอ้กดผิด SHD Channel ครับทุกคน เขาให้ผมมานะ แล้วเขาให้ผม เอาอันนี้มาทำคลิปนะครับผม คือผมก็ทำคลิปไปแล้วนะ ลองไปสร้างโลกดูกันเลย พอเวลาเข้าโลกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวในคลิปจะเร่งสปีดให้ ตอนนี้ก็รอไปนะคะผมรอไปรอไป รอไปเรื่อยๆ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 แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเข้ามาละ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ท่านผู้ชมดูดิเหมือนคอมมากอันนี้ผมไปปรับแต่งมาเรียบร้อยนะ เนี่ย นี่ดูดิอันนี้ Minecraft PE นะ อ่ะจะเป็นยังไงไปดูวิธีการโหลดกันเลยอันดับแรกให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับผมที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปของผมเลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ไม่มีปุ่มเวลาเล่นเวลาเดินนะครับผม ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงตัวนี้ ตัวนี้มันจะทำให้เหมือนคอมมากขึ้นนะครับผม อ่ะ ไปดูวิธีกันเลย พอคุณโหลดมาเสร็จนะครับผม คุณก็กดอันหนึ่ง กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดVDX Java UI อันนี้นะครับ MC Pack เนี่ย กดตกลงครับ ทำอย่างนี้ทั้งสองอันเลย แล้วก็ no button ก็คือไม่มีปุ่มเวลาเดิน แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดอันนี้เหมือนเดิมนะเสร็จแล้ว แล้วคุณนะครับก็กดไฟล์สองตัวนี้ แฟ้มแฟ้มแฟ้มสองตัวนี้ แล้วก็กดคัดลอกครับ กดเลื่อนไปด้านซ้ายนะครับผม กดเลื่อนไปด้านขวา เอ้ย ด้านซ้าย ด้านซ้าย เลื่อนไปอย่างเงี้ยนะ แล้วอันดับแรก ให้คุณเข้ามาที่ internal storage แล้วก็เข้ามาที่เกม แล้วก็เข้ามาที่ com.mojang นะครับผม ก็มาที่ resource pack แล้วก็กดวางไปนะครับผม กดวาง กดวาง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเป็น media file ครับ นามสกุลเป็น MC นะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นนามสกุลแอปเนี่ยมันไม่ได้ มันจะดาวน์โหลดเลยไม่ได้ อ่ะ พอนี้เสร็จก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ